สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูลลิตาคำหานะคะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาติวข้อสอบภาษาไทยโอเน็ตกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้เตรียมเนื้อหาที่จะสอนนักเรียนนะคะ เป็นเรื่องหนึ่งนะคะในภาษาไทยที่เราจะ ใช้ในการสอบหรือว่าเป็นเรื่องที่ใช้สอบมากที่สุดนะคะส่วนมากเรื่องนี้เนี่ยออกประจำในข้อสอบนะคะข้อสอบโอเน็ตหรือว่าข้อสอบที่เข้าเรียนศึกษาต่อในชั้นม.4 นะคะเรื่องของเสียงในภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูจะมาติวเรื่องเสียงในภาษาไทยนะคะอันดับแรกนะคะเรามาดูก่อนว่าเสียงในภาษาไทยนั้นมีกี่เสียงนะคะ เสียงในภาษาไทยนั้นนะคะได้แก่เสียงพยัญชนะนะคะแล้วก็เสียงสระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์นะคะมี3เสียงนะคะเสียงพยัญชนะคืออะไรนะคะเสียงพยัญชนะก็คือ กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมีบางตัวที่เราไม่ได้ใช้นะคะได้ตัดออกนะคะก็เหลือเพียง21เสียงนะคะ ข้อนี้นะคะมักจะออกข้อสอบนะคะเป็นข้อสอบโอเน็ตหรือว่าข้อสอบเข้าเรียนต่อเนี่ยมักจะออกว่าเสียงพยัญชนะในภาษาไทยมีกี่เสียงนะคะเสียงพยัญชนะในภาษาไทยมีทั้งหมด21เสียงนะคะเราเจอข้อสอบเราตอบไปเลยนะคะเสียงพยัญชนะในภาษาไทยมีทั้งหมด21เสียงนะคะต่อไปเสียงสระนะคะเสียงสระอันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะคะนักเรียนเสียงสระในภาษาไทยมีกี่เสียงเรามักตอบไม่ได้จำไม่ได้เสียงสระมี21เสียงนะคะเสียงสระมี21เสียงไม่รวมสระเกินสระเกินคืออะไรสระเกินคือสระประสมนะคะออกเสียงเอียเอืออัวนะคะ เราเรียกว่าสระเกินนะคะรวมไปถึงตัวลึรือลึลือนะคะดังนั้นเนี่ยเสียงสระมี21เสียงเสียงพยัญชนะมี21เสียงนะคะต่อไปเสียงวรรณยุกต์นะคะนักเรียนเสียงวรรณยุกต์นะคะมีทั้งหมด5เสียงนะคะแต่ว่ารูปวรรณยุกต์เนี่ยจะมี4รูปนะคะเสียงมี5เสียงรูปมี4รูปเสียงมี5เสียงได้แก่เสียงอะไรบ้างสามัญเอกโทตรีจัตวานะคะเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาแต่ว่ารูปนั้นมี4รูปก็คือรูปไม้เอกไม้โทไม้ตรีจัตวานั่นเองนะคะ เรามาดูกันในหน้าต่อไปค่ะ เรามาดูที่เสียงพยัญชนะนะคะ นักเรียนหน้านี้ เสียงพยัญชนะนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้น แบ่งออกเป็นพยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ พยัญชนะต้นเดี่ยวคืออะไร คือพยัญชนะที่มันเป็นอักษรเดี่ยวๆนะคะ กอไก่ขอไข่คอควายงองูนะคะ ส่วนพยัญชนะต้นควบหรือว่าพยัญชนะต้นคู่นะคะ ก็คือออกสองเสียงพร้อมกันนะคะ เช่นพยัญชนะต้นควบนะคะ เช่น พยัญชนะต้นควบภาษาต่างประเทศนะคะ เป็นควบกล้ำต่างประเทศนะคะ เช่นคำว่ากลูโคสนะคะกอไก่ลอลิงกลูโคสนะคะ มันจะออกสองเสียงนะคะ ในเสียงพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็คำควบกล้ำนะคะ ก็คือออกสองเสียงนะคะคำควบกล้ำไทยแท้นะคะ เป็นคำควบกล้ำไทยแท้ เป็นเสียงพยัญชนะต้นที่ออกสองเสียงพร้อมกันเวลาเราเปล่งเสียงนะคะ เช่นคำว่าตรออาจจะเป็นคำว่าตรวจตรวจออกสองเสียงตรอคำว่าพอรอ คือคำว่าพระ พระออกสองเสียงพร้อมกันนะคะ และมาดูคำควบไม่แท้นะคะคำควบไม่แท้คำควบไม่แท้คืออะไร คือคำที่ เขียนนะคะ เขียนเนี่ย การเขียนมันเนี่ยอาจจะเหมือนคำควบกล้ำแท้ แต่เวลาออกเสียงแล้วเราจะไม่ออกเสียงตามที่เขียนนะคะ เช่นทรอทรอเนี่ยเราจะออกเสียงเป็นเสียงซอนะคะ เราจะเรียกคำแบบนี้ว่าคำควบกล้ำไม่แท้ เช่นคำว่าทรงทรองอทรงนะคะ แต่เราอ่านออกเสียงเป็นเสียงทรงนะคะ เสียงซอนะคะคำว่าทรุดโทรมนะคะคำว่าทรายเป็นต้นคำว่าสร้างคำว่าแซงคำว่าจริง จริงเนี่ยจอรอมันเขียนอย่างนี้ก็จริงจอรอ แต่เราไม่อ่านว่าจริงจริง เราอ่านว่าจริงจริงนะคะ คำว่าซอรอไซนะคะ เราไม่อ่านว่าสไลด์สไลด์สไลด์นะคะ เราอ่านว่าไซนะคะ เสียงซอนะคะ ต่อไปตามด้วยเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ เสียงพยัญชนะท้ายคืออะไร คือเสียงที่อยู่ท้ายสุดนะคะ พยัญชนะท้ายคือตัวพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำนะคะ อยู่ท้ายคำนะคะเสียงพยัญชนะท้ายในหลักในการจำนะคะ เสียงพยัญชนะท้ายมีกระบดนมยวง กระบดนมยวง อันนี้คือหลักการจำนะคะเสียงพยัญชนะท้ายที่มันสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก แม่กบ แม่กด แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกลแม่กง อันนี้คือเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ ถ้าผสมด้วยรูปกอไก่บอยไม้ดอเด็กงอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองู อันนี้เราเรียกว่าสะกดตรงตามมาตรา เพราะว่ามันสะกดตามตัวนะคะ แต่ถ้ามันอยู่ในรูปอื่น สมมุติว่า แม่กดดอเด็กนะคะ อาจจะอยู่ในรูปของตอเต่าคำว่าตอเต่าคำว่าคดเนี่ย มันอยู่ในแม่กดใช่ไหม แต่มันอาจจะสะกดแบบนี้ คด ด้วยต่อเต่านะคะดอเด็กเนี่ยเราเรียกว่าตรงตามมาตรานะคะตรงตามมาตราส่วนคดต่อเต่าเนี่ยเราเรียกว่าไม่ตรงตามมาตรานะคะไม่ตรงตามมาตรานะคะ สำหรับพยัญชนะท้ายนะคะต่อไปให้เราดูนะคะ เสียงสระนะคะเสียงสระนะคะหน้านี้ก็จะมีเสียงสระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะเสียงสระนะคะแบ่งออกเป็นสระเดี่ยวแล้วก็สระประสมนะคะสระเดี่ยวก็คือสระเสียงเดียวที่ไม่มีสระอื่นมาผสมนะคะ ออกเสียงเดียวเลย R E U U A O นะคะ O เออะนะคะอันนี้คือสระเดี่ยวนะคะแต่มันจะแบ่งย่อยออกเป็นสระเดี่ยวเสียงสั้นสระเดี่ยวเสียงยาวนะคะแบ่งออกเป็นต่อไปสระประสมสระประสมคือการที่สระมากกว่า1สระมาผสมกัน2เสียงมาผสมกันนะคะ เช่นสระอีบวกสระอาเป็นสระเอียนะคะเอีย e r e r เอียเป็นเอียนะคะ สระอูบวกสระอาเป็นอัวอัวอัวเป็นอัวนะคะ สระอือบวกสระอาเป็นเอือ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 เป็นเอือนะคะดังนั้นเนี่ยสระผสมมี3ตัวนะคะเอียเอือเอียอัวเอือนะคะหลักการจำเนาะหลักการจำง่ายๆเทคนิคในการจำที่เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะหลักการจำก็คือ ผัวเบื่อเมียหรือว่าเมียเบื่อผัวนะคะเป็นการจำว่าสระผสมเนี่ยมันมี3อย่างนี่นะมีเอียอัวเอือหรือว่าผัวเบื่อเมียนะคะจำง่ายๆส่วนมากเนี่ยสระผสมเนี่ยออกข้อสอบโอเน็ตเยอะมากนะคะนักเรียน แล้วมีสระเกินเพิ่มมานะคะสระเกินสระเกินคืออะไรสระเกินคือสระที่มีเสียงตัวสะกดนั่นเองนะคะสระเกินคือมีเสียงตัวสะกดอยู่ด้านหลังปกติแล้วเนี่ยสระเราจะไม่มีตัวสะกดนะคะลูก ทำไมมันถึงเรียกว่าสระเกินเพราะว่ามันมีตัวสะกดมามีเสียงตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าอำนะคะอำอำเนี่ยนะคะเสียงออกมอม้านะคะเหมือนเราเขียนอะ อำเห็นไหมมอม้าเสียงมอม้านะคะไอไอก็เสียงยอยักษ์นะคะ ไอนี่ก็ยอยักษ์เหมือนกันเอาก็วอแหวนนะคะเอาก็วอแหวนนะคะ วิธีการท่องวิธีการจำนะคะจำใจไปเอานะคะนี่คือสระเกินจำไว้ว่าสระเกินมีจำใจไปเอานะคะก็คือสระที่มีเสียงของตัวสะกดนะคะอัมก็เสียงสะกดมอมาไอก็ยอยักษ์นะคะเอาก็วอแหวนนะคะ ต่อไปเสียงวรรณยุกต์นะคะ ข้อสอบมักจะถามนะคะว่าเสียงวรรณยุกต์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงอะไรนะคะอันนี้คือบางที่เนี่ยออกข้อสอบเรื่องง่ายๆแต่ว่าเขาใช้ออกข้อสอบนะคะเสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงดนตรีนะคะ จำไว้นะคะเสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงดนตรีนะคะโดยมี มีกี่เสียง มีกี่รูปนะคะ มี 5 เสียงนะคะลูกสมมุติเราเอามือขึ้นมาเนาะ เห็นตารางเนาะ สามัญอันดับแรกนะคะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ วรรณยุกต์มี 5 เสียงนะคะ เน้นย้ำว่าวรรณยุกต์มี 5 เสียง แต่นักเรียนขา มันมี 5 เสียง แต่มันมี 4 รูปค่ะ รูปก็คือปรากฏรูปให้เห็น มีรูปเอก โท ตรี จัตวานะคะ ส่วนสามัญเนี่ยไม่มีรูปนะคะลูก ก็คือมี 4 รูป 5 เสียงนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาเนี่ยสามัญมันมีไหมมีรูปไหมสามัญไม่มีค่ะลูกนะคะ ดังนั้นข้อนี้ออกข้อสอบเยอะมากนะคะเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยวรรณยุกต์ไทยเนี่ยมีกี่รูปกี่เสียงให้เราจำว่ามี4รูปนะคะ5เสียง เน้นย้ำออกข้อสอบบ่อยมากเลย วรรณยุกต์มี4รูป5เสียงนะคะ เอาเรามาดูข้อสอบกันสักเล็กน้อยนะคะสัก1ข้อลูกเนาะ1ข้อนะคะ คุณครู ข้อสอบแบบนี้เนี่ยมักออกข้อสอบโอเน็ตมาก หรือว่าในห้องเรียนเราเนี่ยมักออกมาก คุณครูเคยไปสอบบรรจุนะคะ ก็เจอข้อสอบที่มันบอกว่าข้อใดไม่มีเสียงสระประสม บอกไปแล้วว่าสระประสมได้แก่อะไรบ้างนะคะสระเมื่อกี้อยากให้ท่องจำเมียเบื่อผัว เอียเอืออัวนะคะ เราอาจจะเขียนไปก่อนว่าสระประสมมันมีสระเอียสระเอือ สระอัวนะคะ เอียเอืออัว โจทย์เขาถามว่าข้อใดไม่มีเสียงสระประสมนะคะเราไปดูเลยว่าช้อยไหนที่มันมีไอ้สระประสมเนี่ยเราตัดทิ้งเลยค่ะ เพราะว่าเขาถามว่าข้อใดไม่มีสระประสมนะคะ มาดูกอไก่กันนะคะ มโนมอบพระผู้เสวยสวรรค์ มีไหมนะคะ มีหรือเปล่านะ ข้อขอไข่พูดมากเปล่าเปลืองปน ลูกขาเราเห็นสระเอือไหม ช้อยขอไข่เนี่ยนะคะ เปลืองนะคะ ปอเอืองอเปลืองนะคะเนี่ยปึ๊บตัดทิ้งขอไข่ไม่ใช่ละตัดทิ้งไป คอควายสิ่งใดๆในโลกล้วนเปลี่ยนแปลงอุ๊ยเอียคำว่าเปลี่ยนนะคะปอเอียยอนอเปลี่ยนไม่เอกเปลี่ยนนี่ เสียงเอียนะคะ ตัดทิ้งไม่ใช่แล้วนะคะ งองูคำแสลงเสียดแทงระคน คุณคะเสียดค่ะซอเอียนะคะสระเอียนะคะเสียดเนี่ยนะคะนี่ ปึ๊บเห็นไหมคะว่าข้อที่มันไม่มีเสียงสระผสมเลยคือข้อไหน ข้อกอไก่ค่ะลูก เห็นไหมง่ายนิดเดียวเราตัดช้อยอันนี้ค่ะเอือ เอีย เอียนะคะเห็นไหมว่าสระผสมคือเอียเอืออัวนะคะคือ3เสียงแค่นี้ข้อนี้อยากเน้นย้ำนะว่ามันออกข้อสอบบ่อยมากนะคะเกี่ยวกับสระผสมนะคะเราจำให้ได้ว่าสระผสมคือเสียงเอียเอืออัวนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งเนาะอีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งข้อใดต่อไปนี้มีพยัญชนะท้าย ลูกดูนะคะพยัญชนะท้ายก็คือตัวสุดท้ายเช่นคำว่าแดง เช่นคำว่าแดงใช่ไหมพยัญชนะท้ายก็คืององูอย่างเงี้ยคะ คือเสียงตัวสุดท้ายนะคะลูก ข้อใดต่อไปนี้มีเสียงพยัญชนะท้ายเสียงซ้ำกันน้อยที่สุดเราไปดูทีละข้อทีละโจทย์เลยค่ะลูก ถึงอันนี้เสียงงองูถึงหน้าวังดังหนึ่ง ใจจะขาดงองูงองูอันนี้งองูซ้ำกัน4ที่ ถึงหน้าวังงองูอีกวังนะคะดังหนึ่ง ใจจะขาดนะคะมีเสียงแม่กงนะคะเสียงแม่กงก็คือเสียงงองู4ครั้งนะคะต่อไป คิดถึงบาทบอพิษอดิศรนะคะอันนี้เสียงแม่กดแม่กง บาทก็แม่กดนะคะบาทบอพิษดอเด็กนะคะอดิศรสอนก็นอหนูนะคะแม่กล อันนี้ก็ ดอเด็กซ้ำกัน3เสียงนะคะต่อไปคอควายโอ้ผ่านเกล้าผ่านก็คือแม่กลโอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณ ของสุนทรนะคะสุนทรทรก็นอหนูนะคะนอหนูซ้ำกัน1 2 3 4นะคะต่อไปแต่ปางก่อนปางงองูปางก่อนเคยเฝ้าทุก เช้าเย็น นะคะหนูจะเห็นได้ว่ากอไก่เนี่ย มีเสียงพยัญชนะท้ายงองูแม่กงซ้ำกันเยอะนะคะเขาถามว่าข้อใดมีเสียงพยัญชนะท้ายเสียงที่มันซ้ำกันน้อยที่สุดนะคะซ้ำกันน้อยที่สุดอันเนี้ยงองูเสียงงองูแม่กงซ้ำกันเยอะส่วนขอไข่เนี่ยโอ้เสียงโดเด็กก็ซ้ำกันเยอะมากนะคะส่วนคอควายเนี่ยนอหนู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 พยัญชนะท้ายนอหนูแม่กลเนี่ยซ้ำกันเยอะมากงองูเรามาดูงองูแต่ปางก่อนงองูเสียงเดียวนอหนูสองเสียง ยอยักษ์หนึ่งเสียงกอไก่หนึ่งเสียงเห็นไหมคะว่างองูคือคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่างองูมีเสียงพยัญชนะท้ายเสียงซ้ำกันน้อยที่สุดนะคะเพราะว่ามันไม่ซ้ำกันแม่กงแม่กลแม่เกยแม่กกแม่กดนะคะ นี่คือแนวทางในการทำข้อสอบนะคะเราตัดช้อยเราดูเรานับดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพยัญชนะท้ายเนี่ยเวลาเขาให้เรานับเสียงซ้ำเราก็นับไปทีละคำทีละคำนะคะ สำหรับการติวโอเน็ตนะคะ เรื่องของเสียงในภาษาไทยนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ